สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคุยเรื่องไอทีมาพูดคุยกันเพื่อเพิ่มเติมความรู้ด้านไอทีกันนะคะ พบกันทุกวันเสาร์พบกับดิฉันปวีวิสุทธ์และอาจารย์วิผู้ก่อตั้งศูนย์ฝึกอบรม Smart Labour สวัสดีค่ะอาจารย์วิ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสัปดาห์นี้เรามาพูดคุยกันเรื่อง YouTube นะคะ อาจารย์วิคะ YouTube มีผลมีประโยชน์อย่างไรบ้างคะ
มีประโยชน์มากเลยค่ะสำหรับคนที่เปิดช่อง YouTube Channel แล้วโพสต์วิดีโอต่างๆนะคะเราเรียกว่า
ค่ะ
ยูทูบเบอร์ ก็เป็นอาชีพหนึ่งที่สร้างรายได้นะคะ เพราะ YouTube มีประโยชน์คือเจ้าของช่อง YouTube Channel จะได้รับรายได้จากยอดวิวเมื่อมีผู้ชมวิดีโอ
ค่ะ
โปรแกรม YouTube ก็จะคำนวณยอดวิวแล้วคิดเป็นรายได้ไปให้เจ้าของช่องนะคะ โดยมีกติกาก็คือ YouTube Channel ต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คน และมียอดวิว สี่พัน ชั่วโมง ซึ่งเป็นกติกาใหม่ที่ใช้ในตอนนี้ ถ้าทำได้ตามกติกานี้ก็สามารถเข้าไปในโปรแกรมแล้วเปิดเมนูสร้างรายได้ หลังจากนั้นบริษัท Google ซึ่งเป็นเจ้าของ YouTube จะทำหน้าที่จ่ายเงินค่าตอบแทนให้กับเจ้าของช่อง YouTube Channel โดยคำนวณจากยอดวิว แล้วคำนวณเป็นเงินส่งมาให้เจ้าของช่อง YouTube เป็นรายได้จาก YouTube ค่ะ
ค่ะแล้ว YouTube จะช่วยในเรื่องขายของออนไลน์ได้อย่างไรอะคะ
ช่วยได้มากเลยค่ะ
ค่ะ
นอกจากเจ้าของช่อง YouTube จะมีรายได้จากยอดวิวแล้ว การทำวิดีโอต่างๆ ก็ต้องจัดเตรียมเนื้อหาที่เหมาะสมกับวัตถุประสงค์ที่เราต้องการ
ค่ะ
ถ้าเราขายของออนไลน์อยู่ เราต้องการโฆษณาสินค้า เราก็ทำวิดีโอให้มีภาพสินค้าและข้อความโฆษณา ใส่เพลงประกอบทำให้วิดีโอดูน่าสนใจ
ค่ะ
ก็ใช้เป็นสื่อโฆษณาสินค้าของเราได้เลย
ค่ะอาจารย์วิคะเคยเห็นวิดีโอที่เขารีวิวสินค้าไม่ว่าจะพากินพาเที่ยวแบบนี้มีประโยชน์ในการโฆษณาขายสินค้าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
บางคนทำวิดีโอแนะนำร้านอาหาร แนะนำรีสอร์ท
ค่ะ
สอนแต่งหน้า และวิดีโอต่างๆอีกมากมาย ถ้าเจ้าของช่อง YouTube Channel นี้ขายสินค้าอยู่ ก็แทรกการโฆษณาสินค้าเข้าไปในวิดีโอได้ หรือบางคนไม่ได้ขายอะไรเลย แต่ทำวิดีโอแล้วผู้ชมถูกใจ มีผู้ติดตามจำนวนมาก มียอดวิวสูงมาก ก็จะเป็นที่รู้จัก และมีโอกาสที่จะได้รับงานพรีเซนเตอร์โฆษณาสินค้าในทีวี
ค่ะ
หรือจะได้รับงานในสื่อออนไลน์ เป็นพรีเซนเตอร์ในสื่อออนไลน์ต่างๆ หรือมีบริษัทอื่นสนใจขอฝากโฆษณาสินค้าในวิดีโอที่กำลังทำอยู่ เมื่อแทรกการโฆษณาเข้าไปในวิดีโอ เจ้าของ YouTube Channel ก็จะมีรายได้จากค่าโฆษณาที่บริษัทเอกชนนั้นจ่ายให้ ก็แล้วแต่จะตกลงค่าโฆษณากัน
ค่ะฟังดูแล้วน่าสนใจดีนะคะ ทุกคนก็สามารถทำได้นะคะ และไม่มีค่าใช้จ่ายในการเปิดช่อง YouTube เช YouTube Channel ด้วยค่ะ ใช่ไหมคะ
ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
ค่ะ
YouTube ไม่ได้เรียกเก็บเงิน เราใช้โปรแกรมสร้างช่อง YouTube Channel ได้เลย แต่ในการทำวิดีโอ เราต้องมีความรู้ในการใช้โปรแกรมจัดทำวิดีโอ และขึ้นอยู่กับว่าเราทำวิดีโอลักษณะไหน ถ้าเราถ่ายวิดีโอเซลฟี่ตัวเองก็ไม่มีค่าใช้จ่าย
ค่ะ
แต่ถ้าเราถ่ายวิดีโอจ้างช่างภาพ นักแสดงทำเป็นเรื่องราว ก็จะมีค่าใช้จ่ายในการจ้างพนักงาน หรือถ้าเราไปถ่ายวิดีโอนอกสถานที่ ยกตัวอย่างไปรีสอร์ท ไปร้านอาหาร หรือไปไหนก็แล้วแต่ ก็จะมีค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ค่าอาหาร ค่าที่พัก และอื่นๆ ตรงนี้ก็ไม่มีกฎตายตัว ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการทำวิดีโอประเภทไหน
ค่ะ อาจารย์วิคะแล้วอุปกรณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นซื้อกล้องไมโครโฟน อุปกรณ์ต่างๆ นี่จำเป็นไหมคะ
ถ้าเราไม่อยากลงทุนมากเกินไป เราก็ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายวิดีโอก็ได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะแค่นี้ก็ทำวิดีโอได้แล้ว แต่ถ้าใครมีเงินลงทุนมากหน่อย ก็อยากทำวิดีโอที่มีคุณภาพสูงมาก ต้องซื้ออุปกรณ์มากมาย เรียกว่าจัดชุดใหญ่ไปเลยค่ะ
ค่ะ ที่ศูนย์ฝึกอบรม Smart Labour เนี่ยมีหลักสูตรอบรมยูทูบเบอร์อาจารย์วิสอนโดยใช้อุปกรณ์อย่างไรบ้างอะคะ
ค่ะในหลักสูตรนี้นะคะจะสอนเปิดช่อง YouTube Channel โดยจะใช้โทรศัพท์มือถือหรือคอมพิวเตอร์ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าอยากเรียนเพิ่มเติมในเรื่องการทำวิดีโอ ก็มีสอนโปรแกรมทำวิดีโอ ถ้าสะดวกใช้โทรศัพท์มือถือ ก็มีแอปพลิเคชันมากมายที่ใช้ทำวิดีโอ ติดตั้งเข้าไปในโทรศัพท์มือถือ เราก็สามารถทำวิดีโอมีลูกเล่นมากมาย ใส่ภาพใส่เพลง แต่ถ้าอยากใช้คอมพิวเตอร์ ก็มีอีกหลายโปรแกรมในคอมพิวเตอร์ที่สามารถสร้างวิดีโอได้ แล้วแต่จะเลือกใช้โปรแกรมมากมายเลยค่ะ แล้วบอกได้เลยว่าสมาชิกในชั้นเรียนทุกคนชอบเรียนโปรแกรมแต่งภาพ ชอบโปรแกรมทำวิดีโอ
ค่ะ
เวลาเรียนทุกคนจะสนุกมากเลยค่ะ
ค่ะ ฟังดูแล้วก็เริ่มจะสนุกมากเลยนะคะ ค่ะ สัปดาห์หน้าเรามาคุยกันต่อในการทำวิดีโอ YouTube ยังไงนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ